พี่วิทย์แม่งขี่เขียวอีนี่ป๋าเฟรมจะมาแก้ป๋าเฟรมไหวเปล่า พี่วิทย์ขี่ไม่เป็นไอ้เหี้ยโดนไอ้เฟรมมันน่ะ โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อน้องชาวไทยเชื้อสายทุกท่านวันนี้อยู่ผมสจวันอินฟินิตี้แบงค์วันนี้นะฮะเราจะไปทริปวันเกิดน้องเกดกันนะจ๊ะก็วันนี้หลายๆคนนะฮะก็จะได้เห็นคันนี้ มานานแล้วเนี่ย ให้ดูเนี่ยคันนี้ เป็นรถป่าแม็กผักสดนี่เป็นไงเป็นไง อย่างเท่แล้วก็พี่วิทย์แม่งขี่เขียวอีไอ้อ้วนนี่ป๋าเฟรมจะมาแก้ ได้นี่ฮะแล้วก็79แล้วก็นี่พี่ออฟเดี๋ยววันนี้จะให้ป๋าเฟรมแก้หน่อยแล้วกันนะไหวเปล่าป๋าเฟรมไหวเปล่า มาดิ ป๋าเฟรมไหวเปล่าวะ ขอเจอกับป๋าเฟรมหน่อยไหวเฮียอ้าวอะไรเนี่ย อ๋อ ติดเครื่อง ป๋าเฟรม เนี่ย ไม่รู้ว่าเสียงไมค์จะเป็นยังไงนะรอฟังดูแล้วกัน ป๋าเฟรมไหวเปล่า กระเด็นเนี่ยป๋าเฟรมโดนกระเด็นเนี่ย โดนกระเด็นเนี่ย โอ้ยไอ้เฟรมไงอ่ะ เฮ้ยไอ้อ้วน มึงไหวไหม นี่ครับก็คันนี้รถมันเสียนะขับสดที่กำลังเฮ้ยตำรวจตั้งด่าน ที่เป็นกระแสนะครับรถคันนี้เดี๋ยวสายเจอไหมเนี่ย รถคันนี้ที่เป็นกระแสนะครับเฮ้ยตำรวจ รุ่มเลย อะไรเลี้ยวซ้าย มีด่านไหม อ๋อ โอเคครับไม่เป็นไรเราไม่ได้ไปกวนตีนนะเราก็ขี่ธรรมดานะครับเมื่อกี้เราก็เป็นการหยุดคันเร่งทดสอบดูว่าแรงหรือเปล่านะฮะคันนี้นะฮะพี่จะรีวิวหลายทีแล้วแล้วก็ยังไม่ได้รีวิวนะฮะที่ไปทริปเขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยก็เลย วันนี้เอามาขี่ให้ดูนะ ว่า feel มันคันเร่งประมาณไหนเสียงประมาณไหนสำหรับรถคันนี้ก็คือเป็นเวทยอดฮิตนะจ๊ะ66ชัก7มิลนะจ๊ะคันนี้66ชัก7มิลเป็นเวทที่ถ้าเป็นแต่ก่อนก็ถือว่าใหญ่ พอประมาณนะแต่ตอนนี้ก็ถือว่าเล็กแล้วแหละเพราะตอนนี้รถฮิตมันลูก85 90กันแล้วนะกลายเป็นตอนนี้รถก็กลายเป็นลูกเวทเล็กเลย นะจ๊ะถ้าเล็กกว่านี้ก็คือจะเป็นมินิมอลแล้วจะเป็นลูก57ป๋าเฟรม70ชัก10 51ม้า เจอกับคันนี้66ชัก7 46ม้า เอาอะเอาเจอกันหน่อยวะ ว่าป๋าเฟรมจะไหวหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย พี่วิทย์ขี่ไม่เป็นไอ้เหี้ยโดนไอ้เฟรมนะ พี่วิทย์จะโดนไอ้เฟรมด้วย เฮ้ยแดกว่ะ พี่วิทย์แดกไอ้เฟรมว่ะพี่วิทย์ไปขี่ไม่เป็นมันขี่ไม่เป็นพี่วิทย์มันขี่ไม่เป็นนั่นน่ะไอ้เหี้ย โอ้พี่วิทย์ขี่ไม่เป็นเดี๋ยวจะโดนกูด้วยไอ้ขี่อย่างเงี้ย ขี่รถเนี้ยเดี๋ยวจะโดนกูด้วยคนดูพี่วิทย์อ่ะดูจากทรงแล้วไม่เป็นนะรถบ้านเราเนี่ยการขี่เนี่ยจะไม่เหมือนกับที่อื่นนะที่ทำนะว่ารถบ้านเราจะเป็น feel แบบถ้าผมพูดอ่ะ สำหรับคนที่ขี่รถสองจังหวะจะรู้ feel บ้านผมจะเป็นรถ feel สไตล์รถ feel สองจังหวะ นะจ๊ะเพราะนั้นถ้าจะขี่แบบสี่จังหวะจบเลย อะไร อะไรวะ เฮ้ยโคตรเลยไอ้ตัดโคตรเลย ไอ้เหี้ยโดนระเบิดคันนี้ด้วยแต่ไม่ได้เติมแรงนะ51 ตัว แต่มันไหลออกก่อนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงไม่ไหวอะกู แล้วรถไอ้แม็กคาร์ดลื่นโอ้โห แม็กขับรถนายคาร์ดลื่นนะเพื่อน รถนายคาร์ดลื่น เดี๋ยวอีไฟกระจายเลยเฮ้ยโอ้ จากนี้แม่งเป็นขับในตำนานจัด ความเร็วเมื่อกี้น่าจะมี109นะฮะผมบอกเลยคือเมื่อกี้นะฮะ190บวกน่าจะมีเดี๋ยวอีขอแก้หน่อยก่อน ขอแก้หน่อยได้ไหม เฮ้ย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 หาโค้งเร็วเกินเร็วเกิน เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นว่ะไอ้แก่วิทย์มันเป็นว่ะมันรู้แล้วเราต้องขี่ยังไงมันรู้แล้วว่ะ มันรู้แล้ว ไอ้พวกนี้ก็มันห้าวจริงๆอ่ะ อย่างนี้เลยพอแล้วพอแล้วขี่ธรรมดาพอแล้วไม่มึงอ่ะจะไฟแดงอยู่แล้ว รถบ้านเราก็อย่างเงี้ยครับแม่งพยักหน้ากันทั้งทาง500 โลมึงก็เล่นอย่างนี้500 โลขี่จนน้ำมันหมดบางทีเหนื่อยนะก็ขี่รถ อย่างปลอดภัยอย่าลืมสวมหมวกกันน็อกนิรภัยกันด้วยนะครับทั่วไปสนุกสนาน ไอ้รถลูกเล็กเด็กแดงไปไหนวะ เดี๋ยวออฟตุรดาไม่เห็นเลยว่ะ วันนี้ออฟตุรดาน่าจะโดนหลับนะครับผมบอกเลย แต่คันนี้เสียงราคาหนี ผมเบื่อป๋ามิกกี้เมาส์อย่างเดียวเลยคนนี้แต่ผมขี่มาเฟืองหน้าแม่งดังไอ้เหี้ยแก้ไขไม่ได้เลยแม่งดังแบบเฟืองกับไอ้เขาเรียกว่าเฟืองโซ่ลิ้นตัวหน้าที่มันเป็น3 ตัวแม่งขับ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 เซ็งที่ป่า แต่มันไม่เงียบว่ะ ไอ้ที่ขาย ครับต้องแอคทีแรกมันยกมันเปิดคันเร่งก่อนกูเอาจริงมาโดนกูไอ้แก่วิทย์ก็โดนไอ้เหี้ยแม่งแบบไม่ไหวจริงไอ้เหี้ยแบบ ลูกเจี๊ยบอะลูกไก่ เนี่ยแบบโอ้ไม่ไหวจริงว่ะงงเลย หน้ารถเยอะเล่นไม่ได้โอ้โหเบาๆเบาๆหน้ารถเยอะหน้ารถเบาๆเบาๆเบาๆ เนี่ยบอกให้เบาต้องเบา ไม่ใช่นึกจะเล่นก็เล่นอย่างเดียวเลยนะบางทีคนเรามันห้าวนะมันเสี่ยงอะเนาะมันได้เล่นมันก็อยากจะเล่นนะแต่พี่วิทย์ผมดูแล้วยังขี่รถแบบไม่เฟี้ยวนะ สำหรับรถบ้านเรานี่ยังไม่เฟี้ยวเท่าไหร่ ข้างหน้ากูว่าใช่ขออนุญาตแข่งบอกตัวก่อน ใช่ไหมนะ ใช่ด่านหรือเปล่า แม่งตั้งแบบตั้งโหดจัดเลยช่วงนี้ ตั้งทุกวันอะกูว่าใช่แน่เลยเฮีย ใช่วะไม่เหลือดิด่านดิ โอ้ไม่เหลือเลยเฮียเอ้ยต้องอยู่เทิร์นรถว่ะ นี่เข้าซอยนี่ไม่ได้ไปรถป่าอ้อยของจริงไม่ได้อาคารสมาร์ทจ็อกนะครับผมแต่ว่าต้องขี่เบาๆหน่อย ต้องแบบใช้คันเร่งเบาๆพอนะ นี่ครับทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าเป็นไง feel สวยนะครับบางทีไปขี่แต่ถนนหลวงนะมันก็ต้องแบบมาดู feel ทุ่งนาบ้างนะ enduro ต้องเข้านะบางคนเนี่ยเล่นรถเนี่ยมันต้องเล่นให้หมดนะไม่นึกจะเล่นก็เล่นอยู่อย่างเดียวจะแว้นก็แว้นอยู่อย่างเดียวมันไม่สุด นะมันต้องเล่นหมด enduro รถ cross นะรถทางเรียบนะ รถทุกอย่างอ่ะต้องเล่นให้หมดนะหรือจะเป็นออฟโรดเงี้ยต้องเล่นให้หมดนะครับบางทีเรามุมมองของเราแบบว่าการที่เราจะเท่เนี่ยเราต้องเล่นทุกอย่างที่เป็นความเร็วที่เป็นเครื่องยนต์ แต่ถ้าจะเท่กว่านี่คือต้องทำเองด้วยใช่ไหมอย่างสุดข้างหน้ามีไหมนะพี่ขอเล็งก่อนนะเผื่อเลี้ยวไปแล้วโดนจะได้เหมารวมกันไปทีเดียวเลย ฮัจจ้าเอ ไม่มี ไปด้านนี้ดีกว่า ไม่อยากเสี่ยง โอ้โหมากันเป็นหางว่าวเลยนะ โอเคครับมาดูเดี๋ยวตัดภาพไปดูตอนที่เราเจอกันตอนไปบ้านภูเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะจ๊ะเดี๋ยวขี่ไปชิวๆก่อนแล้วกันช่วงนี้นะจ๊ะไป ครับหลังจากที่เราพักเมื่อยกันเมื่อกี้ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อะไรสักที่ซึ่งรถออฟแอปกระป๊อดกระแป๊ดขี่รถออดแอดหม้อน้ำกระป๊อดกระแป๊ดรั่วซึมกระปุดกระปิดกูระเบื่อจริงๆเลยเนี่ยอะไรเนี่ย
ลิ้นหลุดลิ้นหลุดเดี๋ยวไปด่าแรงแล้วเดี๋ยวลิ้นหลุด
ใช่เหรอ ลิ้นหลุดไม่พอหม้อน้ำอันนี้ก็สำหรับรถพี่แม็กผักสดนะตอนนี้ได้ทำการเช็คไปแล้วนะฮะเวทหลุดก็ได้ทำการเอาบล็อกย้ำไปแล้วเรียบร้อยเอาบล็อกย้ำไปแล้วก็ไม่น่ามีอะไรเดี๋ยวเราจะไปขี่กันต่อเจ้าเขียวอีก็นิ่งปกติดีขี่บายวิทรามินทาขี่รถกระปอดกระแปดบิดรถแต่ละทีออดแอดออดแอดโอ้เหมือนคนไม่มีแรงส่วนรถป๋าเฟรมรถป๋าเฟรมเป็นยังไงครับ
อะไรครับพี่
รถเป็นยังไงบ้าง
คาดว่าล่องแหวนน่าจะไป
แรงไหม
แรงแรงมากเลยคือแบบปลื้มจัดเลยเอาง่ายๆนะรถแรงแล้วพังอะกูไม่ซีเรียสเลยแต่ถ้ามันแรงแล้วพังอะกูงอมแต่วันเนี้ยกูแดก
แดกใคร
ไปดูในคลิปเอาละกันละน้อง เขาเรียกว่าไหลก่อนได้เปรียบ
120 โลอ่ะมันขี่ได้ขนาดนี้แม่งก็ที่สุดแล้ว น้ำหนักมันเยอะนะไอเบียด มันตัวเบามันแดกหมดอ่ะ เป็นไหมเนี่ย ชิบหายจะชนกูสิเหี้ย มึงไหวกันไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยฮัท นี่แหละลูกใหญ่ๆขี่ก็ต้องเข็นนี่แหละ ทรมานใจ กับกูไม่ไหลหน้าหมา ลองกับกูสักทีไหม โอ้ยเฮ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 ้ย ไอ้เหี้ยยกล้อแดกกูเลยอ่ะ เฮ้ย ยกล้อแดกกูเลยอ่ะ เจ็บเก้ามันเกินไปแล้วไอ้เหี้ย ยกล้อแดกเลยอ่ะเอาเรื่องอ่ะ เออมีเกมต้องนะ เฮ้ยมึงไม่ต้องคอเขาเล่นแบบกูเลยอ่ะ นี่ รถมันแรงแหละกูเข้าใจ ธรรมดา เดี๋ยวพี่จะไม่ทำรถให้แม่งขี่นะครับพี่อาร์รู้สึกว่ามันจะขี่พี่เหลือเกินยกล้อแดกกูด้วย นี่ขนาดเจ้าสำนักยังจะโดนแล้วป๋าเฟรมเป็นไงครับป๋าเฟรมบอกรอบนี้มันจัดนะเพราะว่า เอาลงคลองแล้วก็เลยทำให้ป๋าเฟรมใหม่ สู้แรงม้ากลับคืนมาได้ตัด pod ไปเรียบร้อย ใช้ pod แต่งแล้วก็ปรับมุม cam ใหม่เปลี่ยน cam ใหม่ cam ลุงเล็กอย่างนี้เป็น cam ลุงเล็กนะฮะ เฮ้ยไม่ใช่มันเป็น cam ผมหรือเปล่า ต้องถามมันอ่ะผมไม่รู้ว่า cam ลุงเล็กหรือว่า cam ผมหรือว่า cam ไอ้มอส แต่ว่ามันก็ออกมาจากโรงงานเราด้วยแหละครับที่เดียวเลยแคมเดียว รถแม่งแดงโคตรเลยเฮ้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 ย เฮ้ย แม่งเบาอ่ะ รถมันแจ๊กนะ มึงขี่อมความร้อนอ่ะไอ้เฟรม ขี่ไปเบาๆพอแล้วรถมันสเตอร์อย่างเล็ก กับคนขี่ตัว120 โล ผมถามจริงแม่งไม่พังขี่ไม่พังก็บุญขนาดไหนแล้ว120 โลนะครับน้ำหนักมันใส่สเตอร์16 16 17มั้ง กล้าหรือเปล่า ขี่ไม่พังก็บุญกระบาลแล้ว เขาหมอบแรงด้วย นั่นแหละลองดูเอา ดูเลย นั่งหยุดทั้งทางฟันตุ๋ยปิ้งไก่อะปิ้งไก่แล้ว ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ เห็นเลยไฟแลบต่อหน้าเลยอะ <laughs> ปิ้งไก่ <laughs> สงสัยน่าจะต้องยันให้มันก่อนครับ ยันไว้ก่อน เฮ้ย รถอะไรอ่ะ ไอ้เฟรมไม่ไหว ผมดูแล้วไม่มีอะไรหรอกครับรถมันอ่ะรถมันสมบูรณ์อยู่เครื่องที่พี่มอสทำมาถือว่าโอเคใช้ได้เลยก็มาปรับแต่ง pod แล้วเก็บจูนใหม่ก็ถือว่าแรงเลยนะฮะแต่ว่าที่มันมีปัญหาเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นกับการวางสเตอร์ตัวเองน้ำหนักเยอะแล้วไปวางสเตอร์เล็ก ขี่ยังเป็นเด็ก อะไร ไม่ ขี่ยังกับเด็กแบบเหมือนตัวเองหนัก20 30อ่ะ40เนี้ยแล้วไปใส่สเตอร์เล็กอ่ะแล้วตัวเองมาเค้นรถอ่ะมันไม่ผ่านรอบอ่ะมันพังหมดอ่ะ รถมันวิ่งไม่เกลี้ยงอ่ะ ทนมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโคตรบุญแล้ว แล้วแรงด้วยนะก็ประมาณนั้นแหละคนดูเดี๋ยวเรายันรถไปก่อนแล้วกันเรื่องการไม่เสียเวลาเดี๋ยวให้อ้วนมายันก่อนอ้วนอยู่ไหนวะให้อ้วนมายัน เพื่อนกันดูสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะแล้วอย่าลืมไปติดตามกันด้วยเดี๋ยวไปถึงแล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแล้วก็เดี๋ยวไปดูบ้าน กันว่าพี่เกดเขาจัดงานเป็นยังไงนะเป็นงานวันเกิดพี่เกดกับเสี่ยแม็กขับสดนะฮะจัดร่วมกันนะฮะเสี่ยแม็กขับสดกับพี่เกดนะฮะ เดี๋ยวน่าจะบันเทิงกันอยู่นะฮะวันนี้ไปเจอกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า
ที่ไหนที่ยังจะลองพี่ยังไม่เห็นมีใครจ้าพี่เรามาหมดไม่ใช่คนเป็นหรือคนบ้าไอ้คนที่พี่แดกไปตอนนี้มันท้องอาบ้าพี่ออกตัวและสาวสาวกรีดการพี่รู้ว่าพี่มันหล่อแต่น้องไม่ต้องมาวิ่งรัดเสร็จแล้วพี่ก็จะดูไอ้คนที่ฟังบทกรีดการไอ้คนที่ท้าพี่รอเสร็จแล้วต้องการกรีดการอ๋อพี่ออกตัวมันโคตรเท่แต่น้องมาบอกพี่ว่าพี่แม่งโคตรเท่ พี่ออกตัวมันโคตร